สวัสดีค่ะโฟนๆฟรีสไตล์ค่ะ โฟนโฟนพามาชมร้านขายโรตีของ คุณพี่นิรนามค่ะ นี่นะคะ จัดเรียงสินค้าไว้นะคะน่ารับประทานค่ะ สีเขียวใบเตยค่ะ
อืม
แป้งนะคะ สวยสดงดงามค่ะ บางนะคะ นี่สีสันนะคะโรตี นี่นะคะ คุณพี่นิรนามก็ขายอยู่ที่ราคา 20บาทนะคะ
นี่ถ่ายไปเลยชุดละ 20เออ
นี่ค่ะ ขายกันทุกวันนะคะ ที่ตลาดนิคมอุตสาหกรรมบางปูนะคะ ท่านใดแวะมาก็ มาอุดหนุนคุณพี่นิรนามได้ค่ะ ขายกันทุกวันนะคะ
อืม
ออกใหม่นะคะ ทุกวัน
ทำใหม่ๆทุกวัน
ทำหมด ทำใหม่ทุกวันค่ะ สดๆใหม่ๆนะคะ
อืม
อันนี้ก็เพิ่งจะแพ็คใส่ถุงเสร็จนะคะ เอาเรียงขึ้นไว้บนร้านเป็นบางส่วนโชว์ไว้นะคะ รอลูกค้ามาซื้อนะคะ หานะคะ นี่นะคะ น่ารับประทานมากค่ะ
อืม
พี่นิรนามบอกว่าขายอยู่ที่ตลาดนี้มาก็อาชีพนี้ขายโรตีมา 20 ปีแล้วค่ะ
อืม
ขายไม่มีวันหยุดใช่ไหมคะ
ไม่มีวันหยุดหรอก
ไม่มีวันหยุดนะคะ
หยุดได้ไงไม่มีตังค์จะกินต้องขายเนาะ
ไม่มีตังค์ต้องกินต้องขายนะคะ
<laughs>
นี่ขายได้ทุกวันนะคะถ้าขายไม่ได้ก็ไม่ได้มาขายแล้วนะคะ
อ้าวครับ อืม
นี่ต้องขายได้ทุกวันค่ะ นี่ค่ะ
ถูกจะตาย
ราคา 20 บาทยืนพื้น คุณพี่นิรนามบอกขายราคานี้ราคาเดียวไม่ขึ้นนะคะ
ใช่
แล้วก็ไม่ลดนะคะ
ใช่
ราคานี้นะคะตามป้าย
อืม
ราคานี้ยืนพื้นเลยค่ะ อย่าลืมแวะมาอุดหนุนคุณพี่นิรนามค่ะ เข้ามาตลาดด้านในนะคะ เดินมาก็ จะเห็นเลยนะคะ
อยู่กลางตลาดแหละอยู่กลางตลาดเลย
อยู่กลางตลาดค่ะ
อืม
เห็นประจำทุกวันนะคะ ผู้ที่สัญจรไปมาถ้าแวะมานะคะ เข้ามาในตลาดนิคมอุตสาหกรรมบางปูแห่งนี้นะคะ รับรองค่ะว่าต้องเจอค่ะ
อืมครับสวัสดีครับ
ไม่มีไม่เจอนะคะ เพราะว่าโรตีนี่
มันยังไงก็ต้องเดินผ่านอยู่แล้ว
ขายประจำ ใช่ต้องเดินผ่านเพราะว่าอยู่กลางตลาดพอดีเลยค่ะ
ใช่
ขายประจำที่นี่ทุกวันค่ะไม่มีวันหยุดค่ะ
ใช่ทุกวันทุกวันไม่มีวันหยุด
ขอบอกว่าอร่อยมากๆเลยนะคะ
อืม
เพราะว่าอุดหนุนทุกครั้งที่ผ่านมานะคะ นี่นะคะโฟนโฟนก็ชอบรับประทานค่ะ โรตีสายไหม สีเขียวนี่ใบเตยเนาะคุณพี่นิรนาม
ใช่ใช่ เลย
นี่ค่ะ ซูมไปใกล้ๆ นี่นะคะ สีใบเตยอ่อน ก็จะทำสีอ่อนๆนะคะ ก็คือสีไม่
ใช่
น่ากลัวค่ะ นี่สีชมพูอ่อน เขียวอ่อน แล้วก็สีนวลหรือว่าเหลืองอ่อนนะคะ
ใช่ ใช่
นี่ ดูสีสันนะคะ มีสีสันแต่สีสันก็ คือน่ารับประทานค่ะ
ไม่ฉูดฉาด
ไม่น่ากลัวค่ะ
เออไม่ฉูดฉาดหรอก
ไม่ฉูดฉาดมาก สีแบบคล้ายๆ ก็คือสีธรรมชาตินะคะ
ใช่
ใช้สีธรรมชาติมานะคะ นี่ใบเตย
ถ้ามาวันอาทิตย์มันจะมาถ่ายมันจะมีพวก สีชมพูสตรอเบอรี่แล้วก็แป้งทอดแป้งอะไรเราก็ทำไง
อ๋อค่ะ
แต่นี่มันมาขายคนเดียวต้องทำอย่างเดียวแค่นั้น
อันนี้ก็คือคุณพี่นิรนามบอกว่ามาขายคนเดียวก็เอามาเท่านี้ใช่ไหมคะ
ใช่
ปกติถ้ามาวันอาทิตย์นี่จะมี
ใช่ มีแป้งสตรอเบอรี่ด้วยแล้วก็แป้งทอดโรตีอ่ะ
แป้งทอดโรต
เอีอนั่นแหละ
แล้วก็มีแป้งแบบสตรอเบอรี่นะคะ
ใช่
ที่ว่าแตกต่างออกไปจากขายปกตินิดนึง
ใช่ใช่
นะเป็นสีสันของทางร้านนะคะ สุดยอดมากเลยค่ะ
ใช่
แต่วันนี้มาถ่ายไม่มีนะคะ เพราะว่า
มาคนเดียวมัน
ต้อง
เราไม่ทันไง
ไม่ทันนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดมาคนเดียวเอามาหลายก็ไม่ทันนะคะ
ใช่
ถ้ามาเจอต้องเป็นวันอาทิตย์เนาะคุณพี่
ใช่วันอาทิตย์
ค่ะ
ที่บ้านทำได้ทุกอย่างอะแหละ
คุณพี่นิรนามบอกว่าที่บ้านทำได้ทุกอย่างค่ะ
สีสันอะไรก็คือ อืม
คุณพี่เขาก็ขายมา 20 ปีแล้วนะคะ ก็มีเครื่องทำอยู่ที่บ้านเนาะคุณพี่เนาะ
โอ้ก็แค่มีเตาเองเราก็ผสมแป้งแล้วก็แปะแปะแค่นั้น
มีเตาผสมแป้งให้ได้ที่แล้วก็แปะแปะใช่ไหมคะ
ใช่
นะคุณพี่บอก พูดนี้เหมือนทำง่ายนะคะ แต่จริงๆแล้วก็ต้องใช้ฝีมือในการทำอยู่เหมือนกันนะคะ กว่าจะได้โรตีมาขายแบบนี้นะคะ โรตีอร่อยอร่อยนะคะ
เออ
นี่นะคะ เดี๋ยวให้ชมนะคะ ก็คุณพี่เขาก็ นี่นะคะ ใส่ถุงเตรียมไว้นะคะ ก็ทำไปขายไปนะคะ
ใช่ใช่
แพ็คไปขายไปออกไปนะคะทำเสริมขึ้นมานะคะ แล้วขอสอบถามหน่อยค่ะ ขออนุญาตนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าแป้งหรือว่า เส้นนี่ทำจากน้ำตาล ถ้าราคาเขาขึ้นนี่ คุณพี่นิรนามขึ้นราคาด้วยไหมคะ
ไม่ขึ้นผมขายมา 20ปีแล้ว
ไม่ขึ้น โอ้โห
20บาทเอง
นี่ค่ะ
ไม่เคยขึ้น
เป็นยังไงบ้างคะ ฟังแล้ว ต้องขอชื่นชมนะคะ ก็คือไม่ขึ้นราคานะคะ
ขึ้นอะไรแหมสมัยนี้มันโควิดเนาะจะไปเขาจะตังค์ที่ไหนมาซื้อใช่ไหมเราก็ต้องเห็นใจเขาบ้าง
ค่ะ
คนจะไปเอากำไรกันเยอะไม่ได้ก็พอขายได้กินได้ใช้แค่นี้เอง
ค่ะ ค่ะ ขายพอได้กำไรบ้างนะ
ใช
อาศัยว่าถ้าเราขายได้เยอะ
่
เราก็จะได้เยอะเนาะคุณพี่เนาะ
ใช่
นี่นะคะ คุณพี่บอกว่า
อืม
ถ้าสินค้านะคะ ขึ้นราคา แต่คุณลุงก็ คุณพี่นิรนามก็ยังจะขายราคา
ใช่
20 บาทเท่าเดิมนะคะ
ใช่ใช่ใช่
ก็คือขายเอาพออยู่ได้ค่ะ
ใช่
นี่นะคะ โอ้โห เรียงไว้เป็นแถวแบบ สวยงามค่ะ บอกได้เลยว่าสวยงามมากๆนะคะ สุดยอดเลยค่ะ คลิปนี้โฟนโฟนฟรีสไตล์ขอไว้เพียงเท่านี้ก่อน พบกับโฟนโฟนในคลิปต่อไป คลิปนี้นะคะ
อืม
ขอลาก่อนค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะ
อืม